อู้รถแม่หอยจอดอยู่พุ่นสีน้ำเงิน ระหว่างการเดินทางค่ะหยุดพักรถค่ะแม่หอยสิพามาเข้าห้างนะคะ มาซื้อขนมน้ำอัดลมกินค่ะ เพราะว่าขับรถทั้งวันนะคะ เราต้องมีแนวกินไปเรื่อยๆนะคะ มาเบิ่งห้างเพิ่นเด้อค่ะเด้อแม่หอยจะพามาดูห้างนะคะ พามาดู สินค้าของเมืองฝรั่งนะคะ เป็น แม่หอยก็จะมาซื้ออันน้ำอัดลมแล้วก็ขนมค่ะ อยากกินมักองุ่นค่ะ อันนี้ก็หาเที่ยวเบิ่งเนาะอันเพียมียางมัดผมแม่หอยก็จะได้ยางมัดผมเพราะว่าลืมค่ะเพิ่นมียางมัดผมเลยนะคะ ห้างเพิ่น มีแต่ฝรั่ง แม่หอยจะพามาชมนะคะ สินค้าของเมืองฝรั่งนะคะ อันนี้คืออยู่ในห้างค่ะ พามาชมนะคะ แม่หอยก็บ่ได้ซื้อหยังหลายหรอกเพราะว่าขนมแม่หอยก็ยังหลายอยู่แล้วก็อยากกินน้ำอัดลมค่ะ เพิ่นก็ห้างเพิ่นก็บ่คือบ้านเราดอก บ้านเราคนมันหลายเนาะบ้านเพิ่นบ่ค่อยมีคนดอก เบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่ง ดูสินค้าของเมืองฝรั่งนะคะมีแต่ขนมปังส่วนใหญ่ค่ะ แม่หอยจะมาเอาน้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลมพอได้จิบไปนำทางค่ะ แล้วก็กินขนมไปด้วยนะคะ อันนี้คือพักระหว่างกลางทางนะคะ
อันนั้นอยู่ใส่ จะมาองุ่นอยู่ใส่ ใส่น้ำโคกเขาอยู่ใส่
ทางนี้แม่
โอ้
เพิ่นก็มีหลายๆอย่างแบบแม่หอยจะ มาเอาน้ำอัดลมนะคะ
อันไหนมันมีน้ำตาลอันที่ไม่มีน้ำตาลไม่ชอบนะ
อันละ 3 บาทนะคะ ขวดละ3 บาท
มักอันนี้น้ำตาลเนี่ยเป็นบอก เออเป๊ปซี่ได้ เป๊ปซี่ขวดใหญ่บ่
ไง นี่ 2 บาท
เท่ากัน เท่ากัน เอาอันนี้คืออันนี้อะไรเนี่ย
โค้ก
3 บาทตี
เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้ออันนี้
อันใด2 บาท
ระหว่าง พัก
อันนี้มันจากบาทนี่
รถนะคะ
ไม่ใช่อันนี้กระป๋องหรือ กระป๋องนี่เนี่ย อันนี้มันขายคู่กันเนี่ย มันขายคู่กัน
ก็จะไปเช็คบิลค่ะ พามาดูเมืองฝรั่งนะคะ
อยู่ใส่อ่ะ อยู่ใส่
มาเอาหมากองุ่นค่ะ เพราะว่าแม่หอยอยากกินหมากองุ่นนะคะ องุ่นกะ กล่องละ 1 บาท อันนี้แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ โอ้ อันสีม่วงนี่กันบาทหนึ่งคือกันเต
นี่กัน
สีม่วงนี่ก็บาทหนึ่งคือกัน
จ้า
นะ
เป็นเม็ดมะม่วง
เออ เจ้าเอาอันนี้ ก็จะเอาอันนี้ลอง อันนี้จักบาท
1 บาทนะคะ
ฮะ 2 บาท อันนี้บาทหนึ่ง สิแม่นอันนี้เลย
บาท สีเขียวมันหอม
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
สีเขียวมันจะมีรสชาติ
แต่อันนี้มันสีดำ
อันนี้สีดำ
เอานี่แหละ เคยได้กินแล้วมัน
ไม่เอาค่ะ
เอาองุ่นนะคะ
เออ เอาสีเขียวนี่แหละจ้า อร่อยนะคะ มันหวานมากเลยนะคะ ได้ของครบแล้ว ได้ของครบแล้วนะคะ อันนี้มีพวกด้ายนะคะนี่ ด้ายเพิ่นเอาไปถักไปสานค่ะ มีทุกอย่างคือบ้านเฮานะจ้า เสร็จแล้วจะมาเช็คอินนะคะ ก็จะมาเช็คบิลนะคะ ไม่ใช่เช็คอินค่ะ มาเช็คบิลนะคะ แล้วก็จะออก ก็จะขับรถต่อนะคะ
อืม
มีฝรั่งเนาะ เอาเบียร์เป็นลังกัน อันนี้ออกมาจากห้างแล้วนะคะ จะมาขับรถต่อนะคะ สิย่างมาหารถค่ะ อู้ รถแม่หอยจอดอยู่พุ้น สีน้ำเงินนะคะ รถแม่หอย
กุญแจอยู่ไหนเนี่ย กุญแจอยู่หม่องถังน้ำมันน่ะ